ผมว่าแล้วว่ากิจกรรมเนี้ยมันต้องยังไงยังไงอยู่ ยังไงก็ต้องมานะ สกิน Veera นะ อย่างที่เราเคยบอกกันไว้นะ นี่สุ่ม สวยมาก <laughs> คุณแม่สวยมาก ภาวนาว่าให้ออกด้านขวา แบบไม่ต้องเจ็บตัว อุ้ย ท่าเต้น Veera ว่ะ ได้ไหม แบบเจ็ดสิบคูปองเหมือนตานั้นอะ อันนี้บัตรเช่านะครับ กันไว้เลย แบบเผื่อไปออกยอน แต่อยากได้ Veera ไม่อยากได้ยอนอะ ยอนรอบอื่นนะ เอามาทำคลิปก่อน เฮ้ย เค็มแล้ว เค็มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แคป อย่างนี้ต้องแคป เดี๋ยว เดี๋ยวออกเลย เฮ้ย ทุกคนคิดว่าถ้าสุ่มต่อแล้ว ยอนจะออกไหม ผม ผมขอ ขอลองครั้ง ครั้งสองครั้ง ฝืน ฝืนวะ อยากรู้ว่ะ หรือมันต้องการันตีจริงๆ เฮ้ย หวยล็อกจริงๆเหรอ โอ้ย หวยล็อกว่ะทุกคนเราจะไม่ฝืนนะ ก็เราได้สกิน Veera มาแล้วนะครับ หวยล็อกว่ะ หวยล็อกก็อย่าฝืนนะ รอบนี้ก็เสียไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่เราฝืนนะไง ก็เลยเสียเยอะไปหน่อยนึง นี่ Samba parade นะ ชื่อสกิน
For some real fun.
สวยมากแม่ แม่สวยมาก อืม ก็รู้สึกว่าจะมีท่าเต้นด้วยนะครับ อืม แจ๊สสุดอลังการาน ปรับแต่งท่าทางเมส โอ้ สวยมาก โอ้ เหล่ท่ออ่ะ เฮ้ย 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 เอาเรื่อง เอาเรื่อง สวยอยู่ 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 ก็ไปดูกันในเกมเลยก่อนครับ
ต้อนรับสู่ rov
โอ้
บัฟแดงเรายังไม่เกิด สู้กับศัตรูไปด้วยกัน บัฟแดงเรายังไม่เกิด
On my way.
บัฟแดงเรายังไม่เกิด บัฟแดงเรายังไม่เกิด ฝากดูบัฟแดงให้ที
Souls.
เฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะเฮ้ยเฮ้ยเอาเยอะเหรอเอาเยอะเหรอ
Sure, I see.
ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะนี่เมดเรายังไม่มาครับเมดเรายังแช่กลางนะเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้ว
This should be fun. <laughs>
ออกของรวมไม่เต็มก่อนก็ได้มั้งเฮ้ยอิฟเน็ตอะไรขนาดนั้น
Dizzy.
เฮ้ยใจเย็นๆอุ้ยเมดช้าไปเมดมันจะตายแล้วนั่นไง
Blood. An ally has been defeated.
ผมก็ไม่คัน นะผมก็ได้แค่นี้แหละ คุณไม่ผมเมดนะคุณไม่ผมเมดผมก็ต้องใจร้ายกับคุณหน่อยละกันใจร้ายกับคุณหน่อยละกัน
Let's do this.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ต้องใจร้ายกันหรือเปล่าใครก็ใจดีจะตลอดเนาะไม่มีนะ
On my way. You can't escape.
โจมตี
คิกซี่แช่กลาง
They can't handle this.
ต้องการกำลังเสริม
An enemy has been defeated.
ไม่เคยได้คิวเล
ต้องการกำลังเสริม
ย ไม่เติมนะบอกก่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
Dragon has been defeated.
This should be fun.
ต้องการกำลังเสริม
An ally has been defeated.
Those poor souls.
An enemy has been defeated.
จะรอดไหมตานี้ เอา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 
Let's do this.
เอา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 
An enemy has been defeated.
อยู่ในหญ้านะครับ ผมเห็นครับ ไม่รู้เขาไปยัง โอ้ยโอ้ยอยู่นี่นะ โอ้ย โอ้ยเธอ
Slayer has been defeated.
Ultimate. Shut down.
เมดเราไม่มาเลยครับ รอเดทแคมเดียว ก็ดีครับ เมดแช่เลน เงินจะได้เยอะ
On my way.
มั้ง
Dizzy.
You have been defeated.
ทำใจครับ เมดไม่ค่อยเติมนะ เมดเติมช้ามาก เมดเขาเดินมาแป๊บเดียวเอง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย เมด
Jamba Ninjo Chongnabona.
ผมว่าผมจะไปเดินกับลิกเตอร์บ้างละ ไม่ไหวเลยเกิน
Ultimate.
โอ้ย ลาดยังลาดไม่ได้เลย
Let's do this. You're so dead.
An ally has been defeated. An enemy has been Defeated. Your team has destroyed a tower.
อะไรเลย อะไรเลย
Dizzy.
อะไรเลย
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ก็ตายไปเลยสิครับ
Double kill.
เรามาเอาฮาครับ ผมว่าผมจะลองแบบอัดคลิปเดียวละ แบบว่าแพ้ก็แพ้ชนะก็เอาลงเลยดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งตัดนะ
Your team has destroyed a tower.
ก็เอฟเฟกต์สกิ ลก็ประมาณนี้ครับ สวยอยู่นะ mage เริ่มมี damage แล้วครับ mage เรานะ ก็มี Boomstick แล้ว เหลือตัดเลือด
On my way.
ก็ทำอะไร
Onslaught.
แล้วคุณก็ปล่อยให้แวนตี ใช่ไหม
Your tower has been destroyed.
Dead.
Onslaught. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
This is gonna hurt.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คุณแม่ฝั่งนู้นแรงกว่า <laughs> คุณแม่เขาบิวเป็น mage ครับ
ถอย
เรากึ่ง mage กึ่งแท้งนะ จริงๆฟอร์ตี้ไม่จำเป็นครับ ไปออกพวก Staff of Null ก็ได้
On my way.
เอาไว้ตี ผมว่าก็ต้องออกนะ เผื่อไว้ เฮ้ย
They can't handle this.
Dark Slayer has been defeated.
Ultimate. Shut down. Bloodbath.
An enemy has been defeated. Shut down. Shut down.
This should be fun. <laughs>
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาลูกยอนเอ้ย โอ้โหตายฟรีนะลูก ดีนะตอนนี้ไม่เจอวอลขาด ไอ้หมา อืม เราต้องหลบหลังลิกเตอร์ครับ
Those poor souls.
ว่าโอเคเลย เฮ้ย เฮ้ย
On my way. You're so dead.
You have defeated an enemy.
<laughs> ร้องอยู่อะ
Ultimate.
ร้องอยู่อะ
กิล ultimate พร้อมแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
รีวิวสกินอยู่ เรื่องของคุณ นะ
An enemy has been defeated.
ใจเย็
Can't handle this.
นๆ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาสนุกกันก่อน
Your team has destroyed a tower. Ultimate. An ally has been defeated.
แบทแมนตายเพราะป้อมบ่อยมาก
Your team has destroyed a tower.
บักคำแก้ว บักคำแก้ว บักคำแก้วน้อย คุยเนื้อ คุยเนื้อ ไอ้น่ารัก
Onslaught.
บักคุยเนื้อ ไปละ เจอกัน
Shut down.
มาสนุกกันก่อนเธอ เธออย่าเพิ่งหัวร้อนดิ เข้าใจไหม ไม่อยากจะฝืนไปฟาร์มก่อน
On my way.
ถูก ถูก แบทแมน ถูก ตอนนี้เราจะไม่ค่อยหยาบแล้ว ไม่หยาบแล้ว พักคุยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดทแคมไหมเฮีย อยากเดทแคมจริงๆเลย
An enemy has been defeated.
Let's do this.
รวมตัว
Dizzy.
An enemy has been defeated. Oh, shut down.
โอ้ยฆ่ามันสู เออ
Enemy has been defeated.
ไปจบไป สงสารเขา ไปจบไป อย่าเข้ามานะ
Ultimate.
<laughs> เสียงเบลล่า
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยแฟนอีสปอร์ตอีกแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้ ย้อน เอาย้อนไม่ได้เคลียร์
Shut down.
ไปนะ ไปเร็ว
An enemy has been defeated.
เราไปช่วยเพื่อนเร็ว
An ally has been defeated.
Don't move a muscle.
You have defeated an enemy.
You're so dead.
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Ace. Double kill.
จบไม่ได้
Ace.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
กู ค้างคาวเจ็ดสี
Your team has destroyed a tower.
คุณแม่ ก็จบไปเป็นที่สวยงามนะ
Victory!
ก็ตอนนี้ก็เจอวีล่าเหมือนกัน โหโล่น่ากลัวเชียว นะ ก็ถ้าใครอยากได้ skin วีล่าก็จับจ่ายใช้สอยได้นะครับ อย่างที่ผมบอกปะ skin วีล่ามาปุ๊บ เดี๋ยวลิปโป้ก็ต้องมา ลิป
My bow shall bring justice.
ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ยอนด้วยนะ สร้างความเสียหายที่ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก่งมากทุกคน ก็ เฟรนเขาเขาท้อนะ ก็ขำๆครับ ก็ damage ก็ประมาณนี้นะ item ก็ <laughs> ออกมั่วๆไป มั่วหรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับสกินวีล่านะ สกินนี้นะ Samba Parade นะ ก็จะมีท่าเต้นด้วยนะครับใน เอ่อ ร้านค้าพเนจรปะ คลิปที่แล้วผมพูดผิดเนาะ พูดว่าเป็นลอตเตอรี่ กูมั่วได้ใจจริงๆ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมและคุณคุณแม่ด้วยนะ คุณแม่ คุณแม่นก แก้วมาคอน ไม่ใช่มาคอเป็นมาคอนต่างหาก ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกัน ก็รอบนี้ก็ไม่เกลือ แต่ฝืนเนี่ยอยากรู้ว่ามันมันจะออกบ้างไหมอ่ะ มันจำเป็นหรือเปล่าต้องการันตีตลอดไง ฝืนไป เสียอีกตั้งสามสิบสี่สิบคูปอง ป้าติโถ เหลือจะเชื่อ เจอกันจ้านี คุณแม่บ๊ายบายเขาสิลูกบ๊ายบาย เอาปีกบ๊ายบาย จ้านีปัตตานี